แซ่บหลาย
สวัสดีครับ มื้อนี้กะมาพบพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนู ต้มแซ่บปลาทับทิม วัตถุดิบหลักๆก็มีตามนี้เลยนะครับ ปลาทับทิมซอยเป็นชิ้นไว้แล้วนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียก เห็ดฟาง ต้นหอม หัวหอมแดง พริกแดงตำไว้แล้วนะครับ ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศแดง น้ำมะนาว รสดี เกลือ ครบแล้ว ไปเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งหม้อใส่น้ำตามใจชอบ ปิดฝารอให้น้ำเดือดนะครับ
Okay.
เปิดฝาน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามเปียกลงไปเลย ใส่หัวหอมแดงลงไป ขลนเล็กน้อยนะครับ
ขลนซิ คนกับว่าคนครน
ใส่ปลาทับทิมลงไปเลยนะครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดได้ที่แล้ว ใส่เห็ดฟางลงไปนะครับ ต้มจนเห็ดฟางสุกนะครับ เห็ดฟางสุกแล้ว ใส่มะเขือเทศแดงลงไปเลยนะครับ ใส่พริกแดงลงไป มาปรุงรสนะครับ ใส่เกลือลงไป ใส่รสดีลงไป เรามาใส่ผักนะครับ ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ผักชีฝรั่งลงไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทางเพจ Facebook และทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปิดแก๊สนะครับ ใส่น้ำมะนาวลงไปปิดท้ายนะครับ ชิมรสชาติดูนะครับ อร่อยเหาะไหมครับ
อร่อยเหาะค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ถ้วยไปกินกันเลย กะเสร็จแล้วนะครับกับเมนูต้มแซ่บปลาทับทิมโดยเชฟเจนมาชิมกันเลยนะครับ เชฟเจนบรรจงตักเนื้อปลาทับทิมนะครับ จะชิมแล้วนะครับ เป่าก่อนครับมันร้อน กินกับข้าวเหนียวนะครับ เชฟเกียรติจะชิมเห็ดนะครับ แซ่บบอ
แซ่บหลาย
ก็จบไปแล้วนะครับกับอีกหนึ่งเมนู ชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook อะไรก็ได้ตามใจฉัน กับช่องทาง YouTube กดติดตามช่องอีสานบ้านนาพาแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ